สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ดูสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่มัน spark ขึ้นแบบกระทันหัน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้เหมือนกับว่า เขากำลังมองดูความสัมพันธ์นี้อย่างค่อยเป็นค่อยๆไป แต่รับรองเลยว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจนั้น มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เขากำลังสับสนค่ะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังสับสน เขาเป็นคนที่กลัวความรักเข้าถึงยาก ในสถานการณ์ที่ผ่านมาเขาเป็นโสดมานาน ไม่ได้เปิดใจรักใครได้ง่ายๆ เป็นคนที่เข้าถึงยากเก็บตัว ไซเคิล การเปลี่ยนแปลงตัวตน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับเขา ไพ่ใต้สำรับ Action ค่ะ ใครคนนี้กำลังวางแผนที่จะ take action บางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์ของเขาตอนนี้เนี่ย เหมือนว่าเขานั้นสับสนสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมา แต่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คนคนนี้กำลังที่จะ take action เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ เขาเป็นอย่างไร Three of Cups ค่ะ The Empress Seven of Cups Eight of Coins Eight of Swords King of Swords Knight of Wands ไพ่เดทนะคะ Ten of Wands และ Three of Wands ใครคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่ อาจจะรู้จักผ่านเพื่อน เพื่อนแนะนำ หรืออาจจะเจอกันในงานสังสรรค์ งานเลี้ยงงานปาร์ตี้ที่ที่อโคจร เขาเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ใกล้เคียงกันกับคุณ เป็นเหมือนเพื่อนนะคะ นะคะ เป็นเหมือนเพื่อนกันหรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้ สิ่งที่เขามองคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect เขามองว่าตัวคุณนั้นมีตัวเลือกมีทางเลือกมากมาย เป็นความคิดของเขาเองอะนะคะ ว่าคุณน่าจะมี option เยอะ มีคนมาเสนอความรักมาขอความรักเยอะแยะเลย สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้เนี่ย มันเป็นความคิดที่ เขาจะ เข้าหาคุณอย่างไร ในเมื่อความรู้สึกของเขานั้นมันบังเกิดแล้ว ความรู้สึกที่เขามีกับคุณนั้นมัน เริ่มต้นขึ้นแล้ว The Empress เนี่ยพลังงานของคุณเพียบพร้อมมากๆ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นคนในฝันของเขาเลยอะมีความรู้สึกที่ชัดเจน ใครคนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่ เวลารักใครเนี่ยรักจริงมากๆ รักจริงมากๆเลย สิ่งที่เขามุ่งหวังกับคุณในตอนนี้คือเขาอยากจะ take action คนคนนี้ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร เขาอยากที่จะพิชิตใจคุณ เขา เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงมาก ด้วยตัวตนของเขาเนี่ย ถึงจะดูเป็นคนที่เฮฮา เป็นคนที่ตลกภายนอกดู friendly แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมากๆเลย แล้วพลังงานคุณไป โดนใจเขาจังๆเลยอะ สิ่งที่เขาคิดในตอนนี้เขากำลัง อยากที่จะ take action ให้ความจริงจังกับคุณ ให้ความจริงจังในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้มองคุณดีงามนะคะ คุณเป็นพลังงานที่มีความเป็นแม่ในตัวเองสูง เป็นพลังงานของ feminine นะคะ เขาชัดเจนในใจแล้วว่าเขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ อยากที่จะ เปิดเผยความในใจ อยากที่จะสารภาพรัก พื้นฐานเขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ พื้นฐานเป็นหนึ่งเหรียญเลยนะคะ มาจากครอบครัวที่ดี เติบโตมาอย่างดี เป็นคนที่ภูมิฐานมีรากฐานที่มั่นคง อุปสรรคและปัญหาเนี่ย ก็คือตัวเขาอาจจะ take action ช้า ทำอะไรช้า ที่ผ่านมาทำอะไรเชื่องช้า อาจจะไม่ทันใจคุณอะนะ คุณก็อาจจะไม่รู้ คุณไม่รู้เลยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ ในขณะที่คุณนั้นเฉิดฉายเป็นพลังงาน The Empress นะคะ มองว่า คุณก็น่าจะมีทางเลือกมากมายจริงๆนั่นแหละเนาะ เจ็ดถ้วยนะคะ มี option เยอะแยะเลย แต่มองว่าคุณไม่ได้สนใจใครเลยอะ คุณก็โฟกัสที่พลังงานของเขา แต่ตัวเขานั่นแหละค่ะ เขาประหม่า นะ คนคนนี้กลัว ที่ผ่านมาอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ เป็น toxic มาก่อน ก็เลยไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone อืม คือเขาเป็นคนที่ถ้าไม่เจอที่ใช่จริงๆอ่ะ คนคนนี้จะไม่ take action อะไรเลย เก็บตัวเข้าถึงยาก เป็นพลังงานของคนที่ introvert แต่ตอนนี้เขาต้องการที่จะลุยแล้วนะคะ สถานการณ์ ของคุณกับเขา เป็นคนเก่าๆไพ่เดทเนี่ย นะ เป็นคนคุยเก่าคนที่มีประเด็น ประเด็นที่ตัดจบกันไปแล้ว เลิกคุยกันไปแล้วห่างกันไปแล้วนะคะ ความคิดของเขาในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อยู่ในใจเขาก็คือคนคนนี้ต้องการที่จะ take action ในความสัมพันธ์ สุดท้ายมองว่าใครคนนี้เนี่ยจะมีการ พูดคุย มี การสื่อสารกัน เป็นคนทางไกลได้นะคะสามไม้เท้านี่คือการรอคอยการเดินทาง คนทางไกล การสื่อสารจากทางไกล จะมีการเดินทางด้วยเขากำลังที่จะ เดินหน้าลุยในความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มกำลังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความคิดของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้เนี่ย สิ่งที่เขาหวังจริงๆเขามีความฝันกับคุณเยอะมากเลยคนคนนี้เป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์ อยากทำนั่นทำนี่กับคุณเยอะแยะมากมายอะค่ะเป็นคนที่คล้ายๆกับมีจินตนาการเพ้อฝันเล็กน้อยนะคะกับคุณนะคะสิ่งที่เขาปรารถนาสิ่งที่เขามุ่งหวังนะคะเจ็ดถ้วย เขาอยากที่จะครอบครองคุณไว้เพียงคนเดียว หึงหวงหวงแหน เขาห่วงคุณมากนะคะน่าจะเคยบอกกับคุณอยู่นะว่าเขา ห่วงคุณอะ คนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่ขี้หึงค่ะแต่เขาทำอะไรช้า นะทำอะไรช้าหรืออาจจะเป็นคนที่รู้สึกตัวช้าเขาห่วงแหนคุณมาก คุณมีรูปลักษณ์ที่งดงาม ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเลยนะคะมีพลังงานเฟมินีน แล้วก็มีแรงดึงดูดกับคนคนนี้สูงมากๆเลย ยิ่งเขาเห็นคุณยิ่งรับรู้ถึงความเฉิดฉายคุณมีออร่าคุณมีสง่าคุณเพียบพร้อมคุณอุดมสมบูรณ์ตอนนี้พลังงานของคุณเป็น Empress เลยนะเขาหวงแหนคุณค่ะ นะคะ The Hierophant อยากจะผูกมัดคุณ คนคนนี้อยากจะผูกมัดคุณด้วยความหวงของเขาเนี่ยนะคะอยากจะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจน ไม่ต้องการให้คุณ มีตัวเลือกไม่ต้องการให้มี option อะไรอีกแล้วนะคะ มาดูคำแนะนำของไพ่หน่อยการ take action นะคะ Nine of Wands เขาจะ take action อย่างไร Six of Coins ค่ะ คนคนนี้จะเปย์คุณ ไพ่ใบนี้นะคะเขาจะเข้ามาด้วยความใจดี เขาจะเข้ามาด้วยการ มอบของขวัญให้คุณน่ะ คนคนนี้เป็น พลังงานของ material person นะคะ คล้ายๆกับว่า เป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มอะไรแบบนั้นน่ะ เขามีอะไรจะมาเสนอให้คุณนะมีของมา offer คุณ โอ้ การแต่งงานนะคะ อาจจะเป็นแหวน อาจจะเป็นของขวัญที่ มีราคาแพง เพราะว่าไพ่ Four of Wands เนี่ยคือไพ่ของ บ้านก็ได้ค่ะ ความมั่นคง สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยนะ คือคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ perfectionist เป็นพลังงานของคนที่ถ้า ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเขายังดูแลคุณให้ดีไม่ได้ เขาจะไม่ take action อะไรเลยอะ เป็นคนที่มี responsibility ค่ะ มีความรับผิดชอบสูงมากๆ เขาอยากจะดูแลคุณ อยากจะดูแลคุณไม่ให้น้อยหน้าใครเลย คนคนนี้นะคะ คือถ้าเข้ามาเนี่ย ถ้าเขา take action จะไม่มีการขอเป็นแฟนหรือว่าค่อยๆดูใจกันไปนะ เพราะมองว่า คุณตัดจบกันไปแล้ว แปลว่าคุณน่าจะรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะแล้วเป็นพลังงานที่เขาไม่ take action อะไรเลย คุณอาจจะ take action อยู่ฝ่ายเดียวค่ะ เป็นพลังงานของการให้และรับที่ไม่เท่าเทียมกัน นะคะ คนคนนี้ต้องการที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ เหมือนเขารอไม่ไหวแล้ว ยิ่งคุณเฉิดฉาย ยิ่งแต่ละวันแต่ละวันยิ่งเขานิ่งเงียบ ความรู้สึกของเขายิ่งชัดเจนค่ะ คนคนนี้ในขณะนี้เนี่ยทำงานหนักมากด้วยนะคะ หน้าที่การงานของเขาเหมือนกับรับภาระหนักหน่วงมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น Eight of Swords คุณ ไม่ค่อยได้ตอบข้อความเขาหรือคุณบล็อกเขาไปเลยนี่แหละ นะคะ เป็นแบบนั้นเลย เขาเข้าถึงคุณไม่ได้ช่วงนี้ อาจจะมองไม่เห็นคุณเลยด้วยซ้ำ คนคนนี้ส่องคุณ สถานการณ์ที่ถูกบล็อกถูกปิดกั้น เขาอยากคุยกับคุณนะ อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะพูดคุยกับคุณค่ะ อยากจะขอให้คุณนั้น ปลดบล็อกน่ะนะ อยากคุยกับคุณมากเลยนะคะ ตัวเขาเหมือนกับแต่ละวันนะคะ ทำงานก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่ได้มี พลังงานอื่นๆมาแทรกซ้อนเลยนะ ทำแต่งานอย่างเดียว ความคิดที่ซ่อนไว้ค่ะ ขยาย Ten of Wands หน่อยนะคะ Temperance อยากเดินทาง อยากโยกย้าย อยากเปลี่ยนแปลง คนคนนี้อยากเดินทางมาหาคุณ เขาอยากเดินทาง อยากปรับความเข้าใจ อยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะ นี่ไง Eight of Cups เขารักคุณค่ะ คนคนนี้รักคุณหมดใจ เป็นความรักแท้จริงเลยที่บังเกิดขึ้นในใจของเขาอะนะคะ อยากปรับความเข้าใจกับคุณ อยากเปิดเผยความในใจ อยากจะสารภาพความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาอยากจะจริงจังกับคุณ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณเล่นๆ ไม่ว่าคุณจะให้เขาเป็นตัวเลือก ให้เขาเป็นทางเลือก แต่เขาจริงจังมากๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยมีอดีตที่เจ็บปวดน่ะ เพราะเขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากเลย เลยทำให้ครองตัวเป็นโสดมานานจนกว่าที่จะเจอของจริงเจอคนที่ใช่เขาถึงจะเปิดเผย จึงทำให้ ระยะเวลาที่ผ่านมาเขาทำอะไรเชื่องช้าในความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะทำให้คุณนั้น ถอยพลังงานแล้วกลับไปรักตัวเอง ทำให้คนคนนี้ยิ่งมองเห็นคุณ งดงามขึ้นทุกวัน มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดขึ้นทุกวัน ยิ่งหวงแหนนะคะ อยากจะ ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะ เขาอยากที่จะทำให้คุณ รู้ว่าเขาไม่ได้เห็นคุณเป็นของเล่นเลยนะคะ เขามองคุณดีมากๆ เชิดชูคุณเลยแหละนะ พลังงาน Empress เนี่ย ฝ่ายชายนะคะ เป็นฝ่ายชายเขามองว่าคุณเป็นแม่ของลูกเขาได้เลยนะ นะคะ มาดูบทสรุปหน่อย Three of Wands Judgment เนี่ยค่ะ จะมีการเดินทางมาขอโอกาส เดี๋ยวจะมีการเดินทางมาขอโอกาสคุณเทวดาป่าวประกาศแล้ว เขาอยากที่จะบอกให้ ทุกคนได้รับรู้เลยว่าคุณเป็นอะไรกับเขา ว่าคุณเป็นคนรักของเขา ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณน่ะนะคะ คนคนนี้ขี้หวงสุดๆ แต่เขาเป็นพลังงานของ พระสังฆราชนะ The Hierophant เนี่ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ มีคนที่มีความสามารถ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เรียนเก่งด้วยนะคะ มีสติปัญญาปราดเปรื่อง เขาอยากจะขอโอกาสคุณครั้งที่สอง Judgment เพราะเขารู้หัวใจตัวเองแล้วเนี่ยค่ะ Judgment คือการตื่นรู้นะคะ การตื่นรู้พลังงานการ ได้รับโอกาสครั้งที่สอง ขอโอกาสครั้งที่สอง ถ้าคุณปฏิเสธนะ คนคนนี้เจ็บหนักเลย ในตอนนี้ค่ะ หัวใจเขาแบบ คือแตกสลายมากๆ ถ้าคุณปฏิเสธเขาอะ แทบจะยืนไม่ไหวเลยนะ เนี่ย สิบดาบเลยนะคะ พลังงานของใครคนนี้เขา รักคุณมากกว่าที่คุณคิดน่ะ ใต้สำรับนอนไม่หลับค่ะ เครียด สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้คือเขาอยากจะผูกมัดคุณ อยากให้คุณรู้ความรักที่เขามีแต่เขาแค่ เขาเหมือนกับคนที่ไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไงอะ เป็นคนที่ไม่รู้จะพูดยังไง เกี่ยวกับ การสื่อสารความคิดความรู้สึกในใจ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอาจจะอยู่เป็นโสดมานานจน เย็นชาเป็น เป็นแบบ ตายด้านไปแล้ว อืม นะคะ เป็นพลังงานแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาหน่อย สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณ ฉันเห็นด้วยใช่ พลังงานเขาบอกว่าเห็นด้วยเลยนะคะ เขาเห็นด้วยนะ เห็นด้วยกับ คุณด้วยในหลาย ๆ เรื่องนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เฉิดฉายจริง ๆ แล้วเขาทำอะไรช้าจริง ๆ คุณอาจจะเคยบอกเขาไปแล้วว่าบางครั้งนั้น การรอคอยก็มีที่สิ้นสุดบางที ก็ไม่ได้ว่าจะ อดทนรอในสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะ ไปในทิศทางไหน เขาในตอนนั้นอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ตอนนี้เขาเริ่มเห็นด้วยแล้วนะคะว่า เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอ่ะ คุณเป็นคนสำคัญค่ะ เพราะคุณเป็นคนสำคัญของเขา เขาบอกว่า คุณทำให้เขาอยากทำในสิ่งที่ไม่ดี อืม บางครั้งการที่เขาไม่ได้ take action อะไร แล้วคุณโดดเด่นมากมาย อาจจะทำให้เขาอยากจะ คอมเมนต์ใต้ภาพของคุณเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ หรืออาจจะแบบ อยากจะรวบลัด ตัดตอนเลยประมาณนี้ก็ได้นะคะ เขากังวลมากๆ ใครคนนี้กังวล นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณและเขามากๆเลย มองว่าเป็นสถานการณ์ของ การที่เขายังไม่ได้ take action นั่นแหละ เป็นปัญหาของเขาเองนะคะ นะ เพราะพลังงานคุณนั้น หนึ่งเลยเนี่ย มีพลังงานของคนที่มี choice มีตัวเลือก มีทางเลือกจริงๆ ซึ่งอาจจะทำให้เขา ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะนะคะ อยากจะประกาศออกไปให้โลกรู้ อยากจะโพสต์รูปคู่ อยากจะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ลงหลักปักฐานกับคุณ แต่งงานกับคุณ คนคนนี้เขาอยากลงเอยกับคุณมากๆนะคะ ไพ่ The Hierophant กับไพ่ Four of Wands เนี่ยนะคะ อยากจะแต่งงาน อยากจะจดทะเบียนสมรส อยากจะเข้าพิธีวิวาห์ ไพ่ใต้สำรับ you already know คุณก็รู้อยู่แล้ว เขาบอกว่าคุณก็รู้อยู่แล้ว คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคิดอย่างไร คุณก็รู้ว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน คุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่ ขี้หึงขี้หวงแหน คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เขาหึงหวงเลย แต่เขาคิดไปของเขาเองอะนะคะ อาจจะมี ใครที่ชอบมาคอมเมนต์คุณบ่อยๆ จนบางทีเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการให้ คุณอยู่เป็นโสด ไม่ต้องการให้อยู่แบบนี้ ไม่ต้องการให้ห่างกันนะ เพราะมีไพ่สามไม้เท้านะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันคำแนะนำจากไพ่ถึงคุณ นะคะ คำแนะนำจากไพ่ ไพ่อยากบอกอะไร เนี่ย positivity เนี่ยค่ะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ ให้มีแต่พลังงานบวกๆเข้าไว้ Duality โอ้ใครคนนี้เขาอยากผูกมัดคุณจริงๆเลยนะคะ Hope ค่ะ คนที่ยังไม่หมดหวัง คนที่คุณยังมีหวังกับเขา คนที่เขายังมีความหวังในตัวคุณ หรือเขาอาจจะไม่อยากให้คุณยอมแพ้ในตัวเขา อยากให้คุณมีความหวังเขาไว้ ไม่ว่าเขาจะยังไม่ได้ take action ก็อยากให้คุณคิดบวกเขาไว้ อย่าเพิ่งคิดว่าเขาไม่รักคุณ อย่าเพิ่งคิดว่าเขาเปลี่ยนใจไป เขายังอยากที่จะผูกมัดคุณอยู่ ใครคนนี้ ขอแค่เพียงคุณยังไม่หมดหวังในตัวเขาอะนะ เขาจะ take action แล้วเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น ภายใต้สำรับ leadership ค่ะ เขามีพลังงานของคนที่เป็น หัวหน้า เกิดมาเพื่อเป็นหัวหน้านะคะ emotion เนี่ย เขาเลยต้อง balance ความรู้สึกของเขาอย่าง ดีงามอะ่ะ เขาจะต้องเก็บอารมณ์ที่เป็น negative เข้าไว้ เพราะว่า พลังงานของ leadership เนี่ยนะคะ จะต้องควบคุมอารมณ์ได้ เขาเหมือนกับเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่ง นะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆเลย บางครั้งคุณก็ดูไม่ออกว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไง แต่จริงๆแล้วเขาคนนี้ปรารถนาคุณมากๆ แล้วอยากจะขอให้คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ในตัวเขาเลยนะคะ Don't give up เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ สถานการณ์ที่จะมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ไพ่ cosmic อยากจะบอกอะไร Caution ค่ะ ให้คุณหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ให้คุณนั้น ดูแลหัวใจให้ดี คนคนนี้อยากจะให้คุณถนอมหัวใจไว้เพื่อเขา นะคะ Intimacy คุณจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น นะคะ เป็นการใกล้ชิดกันทางร่างกายนะ physical Patience ค่ะ สิ่งที่คุณอดทนรอคอย อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะได้รับสิ่งที่ คุณรอคอยนะคะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่กาลเวลากันหน่อย ไพ่เวลา เมื่อไหร่ที่สิ่งเหล่านี้นะจะเกิดขึ้น ระยะเวลาเท่าไหร่ระหว่างคุณกับเขาจะได้พบเจอกัน โอ้ นะคะ ไพ่ใบนี้พลิกออกมา Release all expectation นะคะ ให้คุณปลดปล่อยทุกความคาดหวัง เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นภายใน สาม เดือนข้างหน้านี้ ตอนนี้ก็ให้คุณนั้น โฟกัสที่พลังงานของตัวเองนะคะ ปลดปล่อยการรอคอย ไม่ต้องรอคอยประมาณว่า ให้คุณรู้นะคะว่าอย่างไรคนคนนี้เขาจะ take action แน่ๆนะคะ จะช้าจะเร็วก็เป็นระยะเวลาตามนี้เลย จากนี้ไปอีก สาม เดือนค่ะ อีก สาม เดือนเขาจะ take action จะลุยเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้เต็มที่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ